สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามช่องช่างเบิร์ดนะครับ หรือใน YouTube นะครับ หรือว่าติดตามกันใน Facebook นะครับ วันนี้ช่างเบิร์ดมารีวิวนะครับ มีดอีเหน็บสเป็กแข่งขันนะครับ เล่มนี้ก็ เป็นของพี่ชันชัยนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ถนัดซ้ายนะครับ พี่เขาถนัดซ้ายพร้อมกับซองหนังนะครับ มาพร้อมกับซองหนังวัวนะครับ นี่นะครับทำให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ พร้อมส่งพี่นะครับ เล่มนี้นะครับ พร้อมส่งกันเลยทีเดียวนะครับ ก็ทำให้แกนะครับ แกก็อยากได้สวยๆนะครับ มาดูข้างในกันนิดนึงนะครับ สเปคแข่งขันก็ มานี่เลยนะครับ สันกกหนาหนาตึบเลยครับ หนาก็ประมาณนะครับ8มิลนะครับไล่เลี้ยวปลายไปนะครับ7ถึง8มิลไล่เลี้ยวปลายไปนะครับ แล้วก็ ใบ11นะครับด้ามก็5นิ้วกว่าๆนะครับ กบด้วยไม้เสมสารนะครับสวยๆนะครับฝังหมุดโมเสสตรงกลาง1จุดแล้วก็หมุดอลูมิเนียม3จุด แล้วก็มีหมุดทองแดงร้อยหูเชือก1จุดนะครับใบก็กว้างประมาณ 2.8 นะครับประมาณนี้นะครับสเปคแข่งขันอบชุบก็ตามชุดของช่างเบิร์ดเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูความคมเล่มนี้นะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็สั่งมานะครับพี่ชันชัยนะครับ มาดูความคมกันนิดนึงนะครับ ประมาณนี้เลยครับ ประมาณนี้ คมมากนะครับคมบ้างนะครับมีช่างเบิร์ดนะครับ เสร็จเรียบร้อยพร้อมส่งนะครับพี่เนาะ เดี๋ยวจะเอาไปส่งให้นะครับพี่ชันชัยนะ เสร็จแล้วนี่มีด สวยๆนะครับเอาไปใช้งานนะครับ ติดรถติดลาได้หมดนะครับ ฟันไม้ดูนะครับ ไม้ก็ไม้สักนะครับแก่นๆไปเลยครับนี่ มานี้นะครับ ฟันจนเย็นหมดแล้วครับ ฟันดูนะครับ ต้องหาดูที่มันไม่มีตะปูนะครับ เสียไปโดนตะปูเดี๋ยวเดือดร้อนนะครับ นี่นะครับฟันให้ดูเลยนะครับแข็งๆนะครับ ไม้นะครับไม้แห้งนะครับ นี่ฟังเสียงนะครับ สะใจเลยครับนี่ นี่ แป๊บเดียวครับขาดเลยครับ กระจุยกระจายครับนี่ นะครับ ก็อบชุบมาอย่างดีนะครับ ในการใช้งานได้เลยนะครับ ผมยังอยู่เหมือนเดิมนะครับหวานเจี๊ยบนะครับชอบกดไลค์มีใจกดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ช่างนะครับ ก็จะได้เป็นกำลังใจให้ช่างเบิร์ดนะครับทำคลิปต่อๆไปรีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีก นะครับขอบคุณมากนะครับนี่ เรียบร้อยนะครับสเปคแข่งขันอีเน็บนะครับวัสดุวันนี้ก็ เหล็กแหนบนะครับแหนบรถเปอร์โย 405 นะครับนะ แหนบยุโรปนะครับด้ามก็ full tang นะครับจับสวยๆกระชับมือเลยนะครับ สำหรับ EP นี้ก็ ขอจบเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ